สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะ อยู่กับเราสองสาวค่ะ เรือนขวัญแล้วก็แจ๊กกะรีนค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ วันนี้ยังมี QR code ให้แม่ ๆ พี่ ๆ ได้สแกนเก็บสิทธิ์นะคะรวมไปถึงจะพาไปทัวร์งานนโมเฟสด้วย
ค่ะ ดีค่ะพี่
เบรก 2 ได้เจอกันแน่นอนนะคะแต่ว่าข่าวแรกค่ะ
อืม
คุณผู้ชม ถามเรือนขวัญถามทุกคนเลยดีกว่า
ยังไง เออ
เวลาเราฟังข่าวเรื่องชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยทุกวันเอาจริงมันหน่อยนะ
อ้าวคุณมันก็คิดเยอะคิดตามไง
โอ้ย มันมีแต่ความวุ่นวายไหนจะโดนขับไล่โดนระเบิดแก๊งสแกมเมอร์อะไรเงี้ย
เออ โอ้หลากหลาย
เราก็รู้สึกว่าปัญหานี้มันจะสงบลงวันตอนไหน
อืมจริง
จบลงกี่โมงค่ะแต่ในวันนี้คุณผู้ชมเรามีข่าวดีจากแม่บุ๋มค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าในบางพื้นที่เนี่ยเรามีข่าวดีมาอัปเดตให้ใจได้ชื่นกันใจฟูใจพองกันหน่อยละ
เออดีจ้ะแม่จ้ะ
พื้นที่นั่นก็คือบ้านหนองจานและก็บ้านหนองหญ้าแก้วที่จังหวัดสระแก้วนั่นเองค่ะ
อืม
สองหมู่บ้านเนี่ยคุณผู้ชมกำลังต่อสู้กับการขับไล่เขมรออกจากพื้นที่นะคะเผื่อแบบว่าจะได้คืนพื้นแผ่นดินไทยของเราเนี่ยได้กลับมาค่ะมันก็มีการกระทบกระทั่งกันตลอดเวลาคุณผู้ชม
อืม
แต่ข่าวดีที่เราได้ยินมาก็คือว่าเราได้พื้นที่คืนแล้วนั่นเองตบมือ
เย้เอออันนี้ดีใจด้วยจริงๆ
ค่ะ คือแม่บุ๋มปนัดดาเนี่ยเริ่มภารกิจประชาสัมพันธ์กองกำลังบูรพาอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ เมื่อวานไปสระแก้วเนาะก็มีการแบบว่าให้มอบภารกิจนี้ไปนะคะด้วยการประกาศนะคะว่าบ้านหนองจางได้พื้นที่คืน
อืม ค่ะ
60 ไร่และบ้านหนองหญ้าแก้วได้พื้นที่คืนมา
อืม
100 ไร่ค่ะ
ค่ะพี่
แต่ละจุดนะคะเหลืออีกประมาณ 62 ไร่ 25 ไร่ตามลำดับค่ะ ประเทศเราก็จะได้พื้นที่คืนมาครบแล้วนะคะ
อืม
ซึ่งเรื่องนี้นะคะถือว่าเป็นข่าวดีมากๆค่ะ หลังจากที่ทหารในพื้นที่เนี่ยทำงานกันอย่างหนักนะคะ ทั้งเก็บกู้ระเบิดทั้งเจรจา ใช้สารพัดวิธีจริงๆ แม่บุ๋มจึงฝากให้ทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจให้ทหารเยอะๆนะคะเพื่อเอาพื้นที่ที่เหลือเนี่ยกลับมาได้ในเร็ววันนี้ค่ะ
ค่ะ
จากการที่บอกว่าเมื่อไหร่เราจะได้ที่คืนเมื่อไหร่เราจะไล่ที่เขาออกไป เขาค่อยๆทำ แต่เพียงแต่ว่าตรงหนองจานทำได้อีกแบบหนึ่งและหนองยาแก้วต้องระมัดระวังอีกแบบหนึ่งอย่างที่ทุกคนได้เห็นนะคะหนองยาแก้วจะมีทุ่นระเบิดที่ต้องเคลียร์ ดังนั้นจู่ๆจะบุ่มบามทำแบบตรงที่จะลุยเลยจะไล่เขาออกไปเลยมันทำไม่ได้อย่างน้อยให้ทุกคนได้ พี่น้องประชาชนชาวไทยได้ชื่นใจมากขึ้นนะคะว่าแม่ทัพภาคหนึ่งแล้วก็รวมถึงทางกองกำลังบูรพาเองไม่ได้นิ่งเฉยแล้วก็ทำงานได้ดีมากๆเลยนะคะเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยประชาสัมพันธ์เก่งสักเท่าไหร่นะคะตรงนี้เองแค่นั้นเองค่ะแต่การทำงานของภาคหนึ่งไม่ได้หยุดอยู่กับที่ค่ะทำงานตลอดนะคะแล้วก็เพื่อให้ได้พื้นที่คืนกลับมาให้กับ ประเทศไทย
แหมพอเรามีกระบอกเสียงแล้วใจฮึกเหิมนะคะ และการมาลงพื้นที่จังหวัดสระแก้วของแม่บุ๋มครั้งนี้นะคะ
ค่ะ
ก็คือการมารับหน้าที่ประชาสัมพันธ์กองกำลังบูรพาอย่างเป็นทางการค่ะ เดี๋ยวให้ดูภาพพอลงจากรถปุ๊บอุ้ยความเป็นขวัญใจเนาะ
เออชาวบ้านเขาเห็นหน้าแล้วเขาแบบดีใจ
ชาวบ้านแม่ๆเข้ามากอดโอ้ยคุณบุ๋มปนัดดาค่ะก่อนที่จะให้แม่บุ๋มเนี่ยเข้าไปพูดคุยกับท่านทางแม่ทัพนะคะ
อ้อ อืม
ได้รับฟังปัญหาต่างๆนะคะ แล้วก็แผนปฏิบัติการต่อจากนี้นี่พูดคุยกันแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งภาพน่ารักมุมหนึ่งเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูค่ะ
ค่ะ
แม่บุ๋มค่ะ อาหารเลิศรส
โอ้โฮ
ส้มตำตำบักหุ่งนี่แหละค่ะ
ส้มตำจวดแม่
สับมะละกอไปเลยค่ะจับสากตำส้มตำกับชาวบ้านไปเลยค่ะ enjoy ม่วนจอยมากได้ข่าวว่าพริก10 เม็ดไปเลยจ้า
ต้องปูปลาร้าด้วยนะ
เรียกว่าชายแดนมาชายแดนครั้งนี้นะคะแม่บุ๋มทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์กองกำลังบูรพาได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆนะคะ
ค่ะ
ส่วนหมวกอีกใบหนึ่งของแม่บุ๋มนะคะนอกเหนือจากเรื่องของการช่วยชายแดนแล้วเนาะภารกิจสำคัญนะคะก็คือการกู้หมู่บ้านที่โดนน้ำท่วมที่จังหวัดอุตรดิตถ์ตามภาพที่เห็นหน้าจอคุณผู้ชม
อืม ค่ะ
ปัญหาคือบ้านเรือนที่เจอน้ำเนี่ยเจอโคลนถล่มกว่า100หลังนะคะยังกู้ไม่ถึงไหนเลยนะคะแต่เงินที่มีในองค์กรทำดีกำลังจะหมดลงค่ะ
ค่ะ
ทางองค์กรทำดีเขาก็เปิดรับบริจาคอยู่เรื่อยๆนะคะแต่แม่บุ๋มในฐานะประธานก็สู้สุดตัวค่ะ
อืม
มีโอกาสไลฟ์ขายของนะคะกับลูกทุ่งนักไลฟ์สุดฮอตเนี่ยคุณผู้ชมตามภาพที่เห็นอ่ะคุณเจนนี่เนี่ยแหละคะยอดขายที่ได้มันไม่ได้เข้ากระเป๋าใครคุณผู้ชม
เออแกก็มาอยู่ เออ เออ
ทำเพื่อประเทศทั้งนั้นค่ะและชาวบ้านที่เดือดร้อนเนี่ยก็จะได้รับเงินตรงนี้ค่ะ
โอ้โฮแม่ อืม
ทางลูกทุ่งสาวและสามีค่ะก็ยังสมทบทุนให้อีก1 ล้านบาทนี่
ค่ะโอ้โฮ
ยกมาแบบนี้เลยคุณผู้ชม
เออ
บอกว่าเอาไปเลยองค์กรทำดีเอาไปช่วยแก้ไขปัญหาน้ำท่วมที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะงานนี้แม่บุ๋มโอ้โหคุณผู้ชมดีใจฉันดีใจกอดหน่อยโอ้โหน้ำตาไหลเลยพอรู้ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยกว่าจะได้รับมาเนี่ยโอ้โหมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะเอาเป็นว่าบันเทิงไทยรัฐให้กำลังใจแม่บุ๋มนะคะ
เออ อืม
เป็นประชาสัมพันธ์กองกำลังบูรพานะคะแล้วก็แม่ก็ช่วยร่วมด้วยช่วยกันจริงๆค่ะคือแม่บอกว่าแม่ไปเจอพื้นที่
ค่ะ อืม จ้ะ
คือตอนแรกมีเงิน100,000 ปรากฏว่าพอไปลงพื้นที่แล้วโอ้โหมัน100
อืม
กว่าหลังอะ
โอ้โฮ
เงินไม่พอพอได้มาล้านหนึ่งมันได้ช่วยครบอ่ะ
เออ
แล้วแกก็ดีใจไงกำลังหาเงินอยู่พอดีอ่ะ
เนี่ยแกรับกับมืออย่างเงี้ยบอกเลยว่าทุกบาททุกสตางค์สร้างความเป็นประโยชน์ให้กับประชาชนแน่นอน
ใช่ใช่
อืมนะอะ
แล้วหน่วยอื่นล่ะอยู่ในใจ
เอออยู่ในใจอยู่ในใจ
อยู่ในใจ
คุณผู้ชมค่ะมาอัปเดตข่าวชายแดนกัมพูชากันหน่อยนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยข่าวนี้ที่ขวัญจะเล่าให้ฟังไม่ใช่เรื่องของสงครามนะคะแต่ว่าเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีความงามระดับประเทศคุณผู้ชม
ค่ะ อืม อืม
แม้ว่าความขัดแย้งจะยังไม่จบนะคะแต่เวทีมิสแกรนด์กัมพูชานั้นเขายืนยันเลยว่าเขาจะร่วมประกวดมิสยูนิเวิร์สรอบชิงชนะเลิศที่ประเทศไทยคุณผู้ชม
ค่ะ
และจะเอาธงชาติของกัมพูชาเนี่ย
อืม
ขึ้นมาบนเวทีด้วย
ค่ะ
นะคะตัวผู้ประกวดเองเนี่ยแหละค่ะเนี่ยเนาะที่เห็นหน้าจอนะเปิดเผยข้อมูลนี้กับทางสื่อกัมพูชานะคะบอกว่าเธอเนี่ยเตรียมตัวพร้อมแล้วสำหรับการประกวดรอบชิงชนะเลิศในเดือนพฤศจิกายนนี้ถึงแม้จะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นอยู่ในตอนนี้ก็ตามเธอบอกนะคะว่าตั้งแต่เริ่มประกวดนะตัวเธอเองเนี่ยรู้ดีอยู่แล้วว่าการแข่งขันเนี่ยถูกจัดขึ้นที่ประเทศไหน
อืม
แล้วก็บอกกับตัวเองอยู่เสมอว่าถ้าได้มงกุฎ Miss Universe ขึ้นมาจริงๆนะบนเวทีเนี่ยต้องมีธงชาติกัมพูชาโบกสะบัดอยู่ด้วย
อืม
คำพูดเหล่านี้ค่ะยังคงก้องอยู่ในหัวใจของเธอเสมอพร้อมกับตั้งคำถามว่า question mark ตัวใหญ่ๆในเมื่อตัวเองเนี่ยเป็นตัวแทนของประเทศทำไมถึงไม่สามารถนำธงชาติของตัวเองขึ้นสู่เวทีโลกได้เธอบอกนะคะว่าไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรหรือว่าใหญ่แค่ไหนก็ตามก็จะไม่ทิ้งความตั้งใจของตัวเองพูดง่ายๆคือบนเวที
ค่ะ อืม อืม
Miss Universe ของบอสณวัฒน์เนี่ย
ค่ะ
มันต้องมีธงชาติกัมพูชาอยู่ด้วยค่ะพี่แจ๊ค
อืมเข้าใจอยู่
พร้อมกับยืนยันนะคะว่าจะนำชุดทั้งหมดเนี่ย63 ชุด
ค่ะ
มาใส่โชว์บนเวทีรอบชิงชนะเลิศด้วยคุณผู้ชมค่ะ
นะคะก็
เอาล่ะแต่ละคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองอะนะอืม
ใช่ นะคะก็เอาจริงๆนะคุณผู้ชมเราก็เวลคัมแหละนะคะก็ถือว่าเป็นการประกวด
ค่ะ อืม
นะคะก็เธอก็สวยนะ
ค่ะ
เอาเป็นว่าก็รอติดตามแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ใช่ อืม
ต้องบอกแบบนี้คุณผู้ชมเวลาติดตามข่าวสถานการณ์นะมันก็เกิดหลายชายแดนไทยกัมพูชาหลายอารมณ์
ใช่ๆๆเออร้องไงดี
บางทีก็อยากร้องเพลงแม่ฮายบ้าง อารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสีย
เออ โอ้
บางทีก็อยากแบบทำไมมันมึนจังนะ
ยังไง <laughs> ล่าสุดอารมณ์เสียเรื่องอะไรไหนบอกหน่อย้
โอ นะคะเรื่องราวของแม่ฮายอย่างที่หลายคนรู้กันเนี่ยค่ะแกติดตามข่าวตลอดผ่านไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยแหละค่ะ
อืม ค่ะ
แม่บอกเลยอารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสียแม่ตบเข่าฉาดค่ะ
เออ ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องการแบบเขาไม่ออกไปจากพื้นที่ของไทยสักทีค่ะ
อืม
บ้านหนองจานเนี่ยแหละคุณผู้ชมมันก็เป็นปัญหาคลากระซังนะคะแม่ฮายบอกว่าไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดกับพวกเขาจริงๆนะพูดยากพูดเย็นซะเหลือเกินทั้งที่ก็รู้อยู่เต็มอกว่าที่ที่อาศัยอยู่เนี่ยมันไม่ใช่พื้นแผ่นดินกัมพูชาเขาก็บอกว่าแม่ถ้าแม่มีอำนาจนะอยากจะตัดสินฟันโชะไปเลย
อา เออ
ไล่ไปเลยนี่ไม่บอกแม่บอกแบบนี้ไล่พวกเขมรออกไปเลยนะคะพร้อมกันนี้ค่ะแม่ฮายยังฝากถึงคนไทยทุกคนว่าเราคนไทยต้องรักกันสามัคคีกันไว้นะอย่าตีกันเองเด็ดขาดต้องร่วมมือกันเอาไว้รักษาพื้นแผ่นดินไทยของเราเอาไว้ค่ะ
ค่ะ
มันเขมรมันค่ะมันไม่หยุดค่ะพูดภาษาคนกับมันไม่รู้เรื่องมันด้านไงมันด้านไงมันคิดว่ามันอยู่มา40กว่าปีเนี่ย มันคือที่ของฉันฉันมาตั้งหลักอยู่งี้อ้าวทำไมมึงไม่นึกว่าก่อน40กว่าปีที่นั้นน่ะเมื่อ50ปีที่แล้วที่ตรงนี้มันเป็นที่ของกูประเทศไทยกูพอมาอาศัยอยู่ถึงเวลาแล้วเพราะว่าประเทศมึงก็ต้องยกออกไปแม่ก็อยากมีอำนาจตัดสินตรงนั้นแต่มันไม่ได้ไงมันไม่ได้ไงมันก็หมั่นเคี้ยวอยู่ทุกวันอย่างเงี้ยคนไทยก็รู้สึกเหมือนแม่หมดทุกคนแหละ
โอ้โฮ
เลิศชอบนะคะตืดบ่อยรู้เลยว่าแปลว่าอะไรนะ
ค่ะ ค่ะคุณ
แม่ฮายยืนยันด้วยนะคะว่าเรื่องคอนเสิร์ตไม่ได้พูดเล่นๆนะคอนเสิร์ตชายแดนมอบความสุขผ่านเสียงเพลงให้กับพี่น้องทหารเนี่ยค่ะจัดแน่นอน
เออ ค่ะ
ว่างเมื่อไหร่นะคะยิ่งได้ฟังพี่ยิ่งยงกับพี่เอชยาบอกว่ามาพร้อมก็พร้อมเลยค่ะพร้อมไปมอบความสุขให้ชาวบ้านหนองจานด้วยแน่นอนค่ะพักเรื่องเหตุบ้านการเมืองมาเรื่องกันที่การเป็นแม่ค้าก่อนนะคะแม่ฮายบอกว่าเมื่อวานก็เป็นอีกโมเมนต์หนึ่งละกันนะคะเราก็เห็นคนบันเทิงเนี่ยแม่ฮายไปไลฟ์เนี่ยค่ะกับเขาเหมือนกัน
ค่ะ จ้ะ เออ แม่ฮายเขาดูไฮโซนะคะเมื่อวาน
เลิศ ฉันชอบมากนะคะแม่ฮายบอกว่าตั้งใจไปพึ่งใบบุญน้องเขานะคะเพราะบอกเลยว่าการเป็นแม่ค้าแม้จะเป็นดาราก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
เออ ค่ะ อืม
มันเหนื่อยมากของขายยากขายเย็นเศรษฐกิจอย่างที่ทราบกันเนี่ยแหละค่ะแต่การได้ร่วมไลฟ์กับน้องเขาซึ่งเขาก็แนะนำเคล็ดไม่ลับมาในการไลฟ์ให้แม่ด้วยตอนนี้บอกเลยแม่มีไฟไฟลุกโชนนะคะอุ้ยเด้งได้เด้งดีสุดๆไปเลย
เออ
แม่ก็คือคนหนึ่งที่ขายออนไลน์ก็ไม่ใช่ว่าจะขายดีเพราะว่าเราอาจจะจับจุดคนยังไม่ถูกหรืออะไรก็แล้วแต่ขายก็ได้งูงูปลาปลา มากสุดก็ประมาณเป็นหลัก10ออเดอร์ไม่ได้ถึง100ออเดอร์แล้วพอมีปรากฏการณ์ของเจนนี่เกิดขึ้นแม่ก็เลยต้องวิ่งไปหาเขาขายยาก ขายยากดาราก็ขายยากเหนื่อยลูกการเป็นแม่ค้าเหนื่อยมากแม่ก็อาจจะไม่มีบุญการเป็นแม่ค้าเหมือนคนอื่นๆเขาหยุดไม่ได้ค่ะคนช่วยใช้เงินเยอะค่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะให้กระพือคนที่อยู่กับเราเนี่ยต้องตื่นทำงานกันอยู่ตลอดเวลาคนมีค่าที่สุดคือคนมีงานทำค่ะ
จริงค่ะ เราต้องทำงานนะคะเรือนขวัญ
เลิศ ใช่เรื่องทำมาหากินกว่าจะได้แต่ละบาทอุ้ยมันก็ยากแสนเข็ญนะคะ
จริง